ลูกค้าจะมีโอกาสได้ขอเลขกับผีด้วยตัวเขาเอง แม่ชีที่เสียเขาเสียเพราะอะไรนะ เป็นไรมาพี่
โอ้โหครั้งแรกเลยแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆแบบว่า
พี่อยากได้เลขกี่ตัว
เอา3เลยก็ได้ครับ
วันนี้แปลกหน้าแปลกตานิดนึงฮะอย่างที่ได้ทราบกันก่อนหน้านะครับ ว่าเราประกาศหาลูกค้าที่มาเปิดประสบการณ์ใหม่ หาเลขแบบผีๆดูบ้าง วันนี้เราได้ลูกค้าทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันนะครับ
เคยมาทำอะไรแบบนี้ไหมคะหรือว่าครั้งแรก
ไม่เคย
เลย
ไม่เคย
ไม่เคยเลยสักครั้ง
ไม่เคยเลย
ถือว่านี่เป็นครั้งแรกแล้วก็เปิดประสบการณ์เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเวลา เลขผีเขียนเขามาไลฟ์หาเลขกันเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไง
ตื่นเต้นมากเพราะว่าสองข้างทางคือมืด
ค่ะ
เราจะแยกออกเป็น 3 ฐานจะแบ่งไปกับ host 1 2 และ 3 ลูกค้าจะมีโอกาสได้ขอเลขกับผีด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ
หลังจากนั้นพอขอเสร็จแล้วได้เลขอะไรนะฮะ ทางลอตเตอรี่พลัสเราซื้อลอตเตอรี่ให้ลูกค้าฟรี location วันนี้ก็เป็นธีมจีนๆลูกค้าสวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
กั้งค่ะ
ปากั้ง
ปากั้ง
ปากั้ง พี่ดูเก่งๆนะพี่
พี่บอกว่าเขาตื่นเต้น
พี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่โดม
พี่โดม แต่ละจุดที่เราจะไปวันนี้มีผู้เสียชีวิตทั้ง 3 จุด มีชาวบ้านมานำเป็นไกด์ให้ป้าบุญช่วยสถานที่นี้คืออะไร
โรงเจจ้ะ
โรงเจ
จ้ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงร้างฮะ
หลวงพ่อเสียแล้วแม่ชีเสียของแม่ชีเขาที่โรงเจอันเนี้ยนะ ตอนที่ แม่ชีอยู่หลวงพ่ออยู่ก็ไม่มีอะไรใช่ปะทีนี้เขาไปเร็วเสียเร็วก็เขาก็เห็นกันเรื่อยอ่ะเขาเห็นมาที่ก็นั่งร้องไห้ตรงหน้าประตูกันมั่ง
ตูแดงเมื่อกี้เหรอ
จ้ะตรงที่ประตูนั่นน่ะนั่งร้องไห้หันหลังร้องเขาก็นึกว่าคนชาวบ้านมาร้อง แล้วก็มีเสียงเปรตร้อง
อ่ะเรื่องเปรตตรงนี้ที่ชาวบ้านแถวนี้เขาก็เล่าให้ฟัง
ใช่เปรตร้องแล้วตอนนั้นมันเป็นดงเป็นป่าด้วยแหละสมัยนั้นมันยังไม่มีอะไรนี่เขาก็เอามาฟังเอามานั่นไง
ทีมแรก นะฮะ
ทีมแรกไปก่อน ยินดีด้วยนะคะพี่โดม
เราเปิดก่อนเลยนะ
สู้ๆนะคะ
ป้าไปไหนแล้วป้า ส่วนตัวป้าเคยเห็นอะไรที่นี่บ้าง
ก็เห็นเหมือนกัน ตอนนั้นท่านมาอยู่นะมันก็มีเหมือนกันแหละ
ตึกนี้คือตึกอะไรอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเลยมา
ตึกที่เวลาใครมาบวชชีก็จะให้อยู่ไง ถ้าคนทางกรุงเทพมาก็จะมาบวชชีแล้วจะมาอาศัยมาอยู่ที่นี่จ้ะ
เป็นห้องโล่งๆนะฮะแล้วก็ ป้าจะถามหลายทีละทำไมมีฝาบาทเยอะจังอะในเนี้ย
ก็เขาลักมาจากวัดไง
ฮะ
คนเขาลักกันมา
แล้วมันขโมยทำไม
ก็เอาไปขายเอาอะไรแต่อะไรขายอันเนี้ยของที่เนี้ยเยอะนะ
ป้าแล้วห้องนี้แม่ชีที่เสียเขาเสียเพราะอะไรนะ
เขาไม่สบายจ้ะ
11 พฤษภาคม 2512 นี่เป็นตัวเลขแรกที่เราเห็นในอาคารเลยมาจุดแรกครับกับพี่โดมนะฮะลูกค้าลอตเตอรี่พลัสที่มาร่วมหาเลขกับเรา ดูนะฮะลูกแรก เกิดอะไรขึ้นพี่
ไม่รู้
เป็นไรป่ะ เป็นไรป่ะพี่
ไม่เป็นไร
ลูกสุดท้ายครับ
โอ้โหครั้งแรกเลยแบบว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆแบบว่ามันก็น่าบรรยากาศมันก็แบบ
มันใช่ไปหมดเลย
มันใช่หมดทุกอย่างอ่ะ
ห้องนี้เหรอคะ
ห้องนี้ที่ว่ามีแม่ชีแจก
อ่ะงั้นคุณป้านำเลยจ้ะ
ไปไหน
นำเข้า
นำเข้าเลยค่ะ
แม่ชีคนนี้คือเจ้าของสถานที่แห่งนี้หรือเปล่าคะ เห็นว่าแม่ชีคนนี้เป็นคนที่ใจดีมากๆเลย
ใจดีมาก
ตัวเลขเต็มเลยอ่ะอันนี้ให้ดูใครดู capture ไว้ก่อนนะ ตัวเลขเยอะมาก แล้วตอนที่แม่ชียังมีชีวิตอยู่แม่ชีเขารักสถานที่แห่งนี้ดูแลคนเดียวเลยเหรอคะ
เห็นแค่ตัวเลขใต้ล่างเนี้ยค่ะ
ตัวเลขเป็นตัวเลขอะไรคะ 24/5อ่ะชูให้กล้องเลยโอ้
บริเวณนี้คือกินเจหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แต่อันนี้จะเป็นอันนี้คืออยู่ตั้งแต่สมัยที่โรงเจยังเปิดใหม่ๆ
ใช่
ไม่ได้มีมาเติมตอนหลังหรือคนข้างนอกเอามาวางอะไรอย่างเงี้ย
เอา มาเต็มหมดเลยของใช้ของพวกอะไรแต่อะไรนั่นเต็มหมดเลยตอนนี้ไม่มีก็เนี่ยเข้ามาดูก็ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วหมด
เหมือนเอาวางปฏิทินไว้แต่ไม่มีใครมาแตะหรืออะไรเลยนะฮะพี่ไทเกอร์พี่อยากได้เลขกี่ตัว
เอา3เลยก็ได้
3เลยนะ ใครเห็นเลขไหนถูกใจเลขอะไรเนี่ยเข้าไปจัดได้ที่แอปนกพลัสได้เลยนะครับ เลขตรงอยู่นะ ไปเดี๋ยวเรากลับไปรวมกันดีกว่าครับ
เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการส่งเป็นของขวัญให้กับลูกค้า ชอบเลขอะไร
49 ค่ะ
5ใบจัดไป
เอาไปเลย5ใบ
5ใบจัดไป ใครได้ดูไลฟ์ตอนพี่โดมจัดนะพี่โดมจะหยุดไปประมาณนึงอะจนผมก็รู้สึกว่าเป็นห่วง ก็ ไม่รู้ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าแกบอกมันมีแวบหนึ่งที่รู้สึกผ่านเข้ามาฝากด้วยนะฮะลูกค้าก็ยังไงก็ตามลอตเตอรี่พลัสนะครับสามารถซื้อได้ทั้งผ่านแอป แล้วก็ผ่านไลน์นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ search เข้าไปนะฮะ @lotteryplus นะครับ @lotteryplus นะฮะแล้วก็เข้าไปที่หน้าแชทกดซื้อลอตเตอรี่ก็พร้อมซื้อลอตเตอรี่พลัสแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะเอาให้ได้นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นเต้นตื่นเต้น พยายามเก็บอาการอยู่นะแบบเก็บอาการ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง